คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุก ไม่ได้มีเจตนาโฆษณาเชิญชวน ไม่เหมาะกับผู้ชมอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี
สวัสดีนะคะ วันนี้พบกับน้องเนสสายปั่นสายจอยสายใจกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้มาเกม Fortune Mouse นะจ๊ะ มีทุนมาทั้งหมด ห้าร้อย บาทนะคะ ขออนุญาตเปิดไปที่เบ็ดห้าเลยแล้วกันนะคะ มาดูหนูกันบ้างนะคะวันนี้ เป็นเกมของค่าย pg นะ เอาจริง ซึบปึ๊บ นิ่งจุง มาแล้ว หนึ่งร้อยห้าบาท โอเค ไปกันต่อค่ะ เบสห้า เบสห้าไปกันต่อ ปึ๊บ ปึ๊บ อุ้ย อุ้ย เข้าเนื้อวะเนี่ย โอ้โห มา เบสสิบบ้างทุกคน โอ้ โอ้ ไม้นี้ สองร้อย โอเค ได้กำไรมาแล้วทุกคนนิดนึง เบส เบสสิบได้อยู่นะ นิดนึง อ่า มา สองร้อย โอเค ไปต่ออ่ะ ไปต่อสิครับ จังหวะนี้ รออะไร ปึ๊บ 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 มาอีกสองร้อย โอเค สามสิบเลยแล้วกันนะ เฮ้ย ยังไง ยังไง อุ้ย อุ้ย มา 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 ลุ้นกันทุกคน ยังบ่ได้ ยังบ่ได้ อือหือ พันสอง สวย ไปกันต่อเลยครับ จังหวะนี้ก็ไปต่อยาวๆดีครับ ปึ๊บ ปึ๊บ มาให้อีกที โอ้โห ไม่เอา ไม่ถั่ว ไม่ถั่ว ไม่เอาถั่ว ฟึบ อ้าย สวย เก้าร้อย โอเค เอาไว้ก่อน มา เบ็ดนี้ เบ็ดนี้ดูบ้าง ปึ๊บ ปึ๊บ มาอีกแล้วทุกคน โอ้ย ยังไม่ได้นะ ยังไม่ได้ และยังไง โอ้โห พันห้าสุดจัด โอเคค่ะ ขออนุญาตไปเบ็ดร้อยเลยแล้วกันนะ มาเบ็ดนี้เลยแล้วกัน สองพัน โอเค เอาเรื่องอยู่ ปึ๊บ ปึ๊บ สองพันหกสิบ ปึ๊บ น้องหนู น้องหนู ยังไงน้องหนู หกสิบ อ่า ดอกนี้แหละ อื้อหือ แจมแจม โอเคค่ะทุกคน วันนี้เบ็ดเสร็จก็กำไรฟันไปประมาณ หมื่นสองพัน นะคะ คลิปวิดีโอนี้จะทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ไม่ได้มีเจตนาแอบแฝงแต่อย่างใด ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบาย